ท่านต่อไปนะครับคุณพีรดีนะครับคุณพีรดี เชิญครับคุณพีรดีครับไหนช่วยเล่าหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุล
สวัสดีครับ
ค่ะ
ช่วยเล่าหน่อยว่า ชาตินี้ชีวิตนี้เนี่ยนะได้มี อะไรที่เป็นตัวจุดประกายให้ธรรมะสว่างขึ้นมาในชีวิตของคุณครับ
ค่ะก็ ตื่นเต้น <laughs> ค่ะก็ถ้าสั้นๆก็คือ มีเหตุให้ได้นำเข้ามาค่ะคือสมัยเด็กๆก็ไม่ค่อยชอบเรื่องของธรรมะเท่าไหร่เป็นเพราะว่าเหมือนในโรงเรียนหรือว่าการสอนแบบ โรงเรียนไทยมันจะค่อนข้างน่าเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่ค่อยอิน
ให้ท่องจำ ให้ท่องจำ
ท่องจำด้วยแล้วเหมือนเราเจอ
ซึ่งมันก็
ประสบการณ์ไม่ค่อยดีด้วยค่ะเหมือนคุณครูเขาก็จะแบบมีเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่แบบเอ๊ะมันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะไม่ค่อยชอบเสร็จแล้วก็
เคยเจอมาเหมือนกันคือครูสอนธรรมะแต่ว่าพูดอะไรไม่ <laughs> ตัวจริงๆเนี่ยพูดอะไรไม่เป็นธรรมะเลยแล้วก็บางทีเป็นปฏิปักษ์กับธรรมะด้วยเหมือนกับบอกด้วยซ้ำบอกว่าเนี่ยฉันมาสอนเพราะว่าเขาให้มาสอน <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันว่าธรรมะไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกนี่อย่างนี้เลยนะคือบางทีมันก็ นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นอะไรที่ซับซ้อนพิสดารแล้วก็ไม่ใช่1 2 3ง่ายๆโอเคครับเล่าต่อเลยครับ
ค่ะแล้วก็มันมีเหตุให้ได้เข้ามาเพราะว่าคนสนิท เขาชวนมาแล้วก็อ่ะแบบลองดูหน่อยเพราะว่าตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องตอนนั้นเริ่มทำงานแล้วตอนนั้นปี2000 2006แล้วก็อ่ะไปก็ไปหลวงพ่อจรัญเป็นที่แรกแล้วก็ รู้สึกว่าเออดีแบบ มันก็ทำให้เราแบบเหมือนโล่งแล้วก็มันก็เป็นความรู้สึกดีๆแต่ว่าก็จบไปไม่ได้แบบอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะแต่ผ่านไปอีกปีนึงเราก็เจอเรื่องที่เราแบบรู้สึกกระทบใจเรามากก็คือเราตอนนั้นเราอกหัก มีปัญหาเรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะก็คืออกหักหนักเราก็เลย รู้สึกเหมือนไม่รู้จะทำไงก็เลยโยนตัวเองเข้าวัดก็เลยไปหาวัดเพื่ออยู่ปฏิบัติธรรม แล้วก็อยู่ไป น่าจะ5 ถึง 5 หรือ 6 วันอะไรเงี้ยค่ะก็คือเลยรู้สึกว่า มันดีแล้วมันก็โล่งมากแล้วมันก็รู้สึกว่า แบบคือตอนนั้นเรากลัวทุกข์อ่ะเพราะถ้าเราไม่โยนตัวเองไปที่ไหนแล้วเราจะทุกข์อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนเป็นการหนีทุกข์อย่างหนึ่งของเรา แล้วก็อีกอันหนึ่งคือคนรอบข้างเราอะค่ะ คนที่เราเหมือนพูดคุยเพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาเราอ่ะ ก็บังเอิญมากคือไม่เรียกว่าบังเอิญหรอกคงเป็นเหตุนำพาว่าเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันหมดเลยแล้วก็เหมือนเวลาพูดคุยปรึกษาอะไรเขาก็จะแบบแนะนำในทางของหลวงพ่อหมดเลยมันก็เลยชักนำให้เราแบบอ่ะงั้นเราก็ไปหาหลวงพ่อละกันเราก็เลยแบบเข้าไปเรียนรู้แล้วเราก็เลย
โอเคทีนี้ที่ผ่านมามีประสบการณ์ใน การปฏิบัติธรรมแบบไหนที่ทำให้รู้สึกว่านี่แหละมาถูกทางแล้วนี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามาดูกายใจนี้เป็นยังไงบ้างครับไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าครั้งแรกสุดเลยที่รู้สึกอะค่ะก็ เหมือนปีแรกๆที่เหมือนเพิ่งทำเองแล้วก็เดินจงกรมค่ะที่บ้านตอนมืดๆที่แบบทุกคนไปนอนแล้วเดินอยู่หน้าทีวีแล้วเราก็เดินไปเดินไปเดินมาแบบไม่คาดหวังก็เดินไปเดินไปเดินมาค่ะแต่ว่าเราก็ตั้งใจอ่ะเดินหนอเดินหนออะไรว่าไปเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเหมือนตอนแรกมันก็จะมี มันนานแล้วค่ะจำไม่ค่อยได้แต่เหมือนตอนแรกมันก็น่าจะแบบ ใจมันก็ยิบยับยิบยับอะไรแต่ว่าอยู่ๆมันรู้สึกเหมือนกับแบบความคิดทั้งหมดอะค่ะเหมือนมันเป็นยุงที่แบบมันเรามีกรอบอะไรที่มันครอบตัวเราซึ่งไอ้ความคิดยิบยับยิบยับนั่นน่ะมันเป็นยุงที่แบบมันถูกผลักไปนอกกรอบอันนั้นน่ะเหมือนเราอยู่ในโหลแก้วแล้วมันก็พวกยุงพวกนั้นมันก็วิ่งมาชนโหลแก้วแล้วมันก็ตกแล้วมันก็หล่นกันไปหมดเลยคือเหมือนเราถูกโหลแก้วครอบอยู่มันทำให้เราแบบ Amazing ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ก็นั่นแหละคือจิตที่ความคิดเนี่ยไม่สามารถกระทบและเข้าไปฝังตัวอยู่ได้นะมันก็เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟเป็นประสบการณ์ที่ดีวันนี้มีคำถามอะไรครับ
คำถามจริงๆ โอ้คำถามที่ตอบไม่ถูก เอาที่ สั้นๆที่ตั้งใจจะถามแล้วกันค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง คือว่า คือตอนนี้เรามีเรื่องอยู่อันนึงซึ่งเราเจอมาสักพักหนึ่งแล้วจนเราเหนื่อย แล้วเราตั้งใจมีความตั้งใจว่าโอเคเรายอมละเราจะปล่อยวางทุกอย่างคือเหมือนกับเราจะไม่เอาอะไรมา เราจะไม่เอาอะไรมาเป็นตัว ที่ ถามไม่ถูก ตอนแรกคือมันมีใจมันวิ่งวนไปหมดเลยค่ะมันตื่นเต้นแล้วก็เรียบเรียงคำถามไม่ถูก เอาเป็นว่า ไม่รู้ เดี๋ยว พี่ตุลช่วยชวนคุยอีกสักนิดนึงได้ไหมคะแบบคือมันถามไม่ถูกอะค่ะ
อย่าคิดถึงคำถามนะทีนี้คิดถึงบุคคลหรือว่าเหตุการณ์ที่อยู่ในใจของเรานะอันเป็นเหตุอันเป็นชนวนให้เราเกิดข้อสงสัยหรือว่าเกิดโจทย์ขึ้นมาทีนี้พอเรานึกถึงบุคคลหรือว่าเหตุการณ์ออกนะมันก็จะโยงเข้ากับอารมณ์ที่มันเป็นข้อขัดข้องหรือว่าเป็นปมทางใจของเรานะ เนี่ยตอนนี้เราจริงๆแล้วโจทย์ของเราเนี่ยมันคือบุคคลหรือว่าเหตุการณ์
ก็มีบุคคลเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ โอเคถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยก็คือว่า เราก็จะเจอเรื่องเหตุการณ์ที่ก็จะมีสิ่งกระทบอะไรโดยปกติแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้เนี่ย เรามีความรู้สึกว่า เรา ยอมแพ้ละกับคือเหมือน ที่ผ่านมาเราพยายามที่จะ ทำหรือว่าเราเพียรที่จะภาวนาเพื่อที่เราจะ มีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่าเรายิ่งทำมันกลายเป็นยิ่งพยายามเหมือนมันยิ่งไม่ปล่อยเราก็เลยรู้สึกว่า เออไม่เอาละพอดีกว่าเราจะปล่อยละแบบ แล้วก็อะไรที่มันเข้ามา เหมือนทิ่มแทงเราระหว่างทางอ่ะเราก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันเข้ามาระหว่างทางแต่ว่าเราจะตั้งใจเราจะ พุ่งไปที่เป้าละเราจะไม่สนใจเรื่องที่เข้ามา แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อันดับแรกเลยนะโอเคเดี๋ยวขอตอบคำถามนะครับ อันดับแรกเลยที่จะต้องทำไว้ในใจเรา นะคือความชัดเจน คือเหมือนกับอย่างตอนเนี้ยพอเรานึกไม่ออกว่าจริงๆแล้วโจทย์ของเราคืออะไรกันแน่เนี่ยอันนี้คือจิตขาดความชัดเจน นี้เหมือนกันเวลาที่เราจะ เอาแน่เอานอนกับสิ่งที่ เป็นกิเลสหรือว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาทางใจของเราไม่ได้เนี่ยนะวันหนึ่งเราจะเอาอีกวันหนึ่งไม่เอาเบื่อเบื่ออยากอยาก เนี่ยอารมณ์เบื่อเบื่ออยากอยากอะไรแบบนี้แหละคือตัวปัญหาไม่ใช่สิ่งภายนอกนะถ้าหากว่า เรามองนะว่าในการเจริญสติเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหา ที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่เรื่องข้างนอกเรื่องข้างนอกมันเป็นเปลือก มันเป็นแค่ตัวกระตุ้นให้เกิดความลังเลสงสัย จะเอาหรือไม่เอาเบื่อหรืออยากหรือว่าเราจะจัดการกับมันยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวปัญหาไม่ใช่อยู่ที่เปลือกแต่อยู่ที่แก่น คือใจของเราเองเนี่ยมันเห็นชัดเจนไหมถ้าหากว่าใจของเราขาดความชัดเจน นะมันจะเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยล่องลอยไปกับ สิ่งที่มันคลุมเครือ เหมือนกับเราล่องเรือผ่านสายหมอกเข้าไปมองไม่เห็นอะไรนะว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นลุ่มน้ำหรือว่าจะเป็นน้ำตกนะหรือว่าจะเป็นไอ้ เส้นทางที่เราต้องการจะไปจริงๆหรือเปล่า นี่ พอเรา มี keyword นะให้กับโจทย์ของเราเนี่ยว่า สิ่งที่เราต้องการคือความชัดเจน ไอ้ความชัดเจนนี้มันจะมาได้ยังไง ถามว่าการเจริญสติเนี่ยช่วยเราได้ไหมช่วยได้เหมือนกับตอนที่เราเกิดสภาวะขึ้นมาเห็นว่า จิตเนี่ยมันเหมือนแก้วแล้วความคิด เป็นแค่แมงหวี่แมงวันที่บินเข้ามากระทบไม่ได้นะ กระทบแล้วเนี่ยก็หายไปไม่สามารถเข้ามาฝังตัวไม่สามารถเข้ามาวนเวียนอยู่ในจิตใจได้ ลักษณะอย่างนี้ทำยังไงให้มันเกิดขึ้น วิธีที่จะทำให้จิตใจของเรา มีความชัดเจนเนี่ยหรือมีความกระจ่างใสนะก็เป็นไปแบบเดียวกันกับที่เคยคนพิรดีเคย มีประสบการณ์มาแล้วนั่นแหละ นะทำยังไงให้ใจมันใสพอทำยังไงให้ใจมันไม่มีความพร่าเลือนทำยังไงให้ใจเนี่ยมันมี ลักษณะของสติที่แจ่มชัดนะ ก่อนอื่นใดเลยอันดับแรกเวลาที่มีความรู้สึกเหมือนกับครึ่งครึ่งกลางๆขึ้นมาหรือมีความพร่าเลือนขึ้นมาเนี่ยนะให้บอกตัวเองก่อนว่าจิตแบบนี้เป็นจิตที่มีความฟุ้งซ่านจิตแบบนี้เป็นจิตที่มีความกลับไปกลับมาได้ จิตแบบนี้เป็นจิตที่สามารถจะ ทำให้ตัวเองเนี่ยหลงวนอยู่กับที่ได้เหมือนพายเรือในอ่าง พอยอมรับแบบนี้นะ จำไว้เลยนะอันนี้ keyword นะสำคัญมากนะพอยอมรับได้ตามจริงว่าสภาวะแบบนี้เป็นจิตของเรากำลังเกิดขึ้นณบัดนั้นเนี่ยให้มองว่ามันเกิดขึ้นที่ลมหายใจยาวหรือลมหายใจสั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะได้คำตอบนะมันจะหายใจสั้นหรือไม่รู้ลมหายใจเลยแต่พอหายใจยาวขึ้นมา คือพอมีสติใช่ไหมเปลี่ยนจากลมหายใจสั้นเป็นลมหายใจยาวขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันจะมาพร้อมกับลมหายใจยาวคือความสุข มันมีความสดชื่นเพิ่มขึ้นนิดนึงไอ้ความสดชื่นเนี่ยมันจะมาขับไล่ไอ้ความรู้สึกเหมือนวกวนนะไอ้ความสดชื่นนี่แหละที่จะปรุงแต่งจิตให้เปลี่ยนจากความพร่าเลือนเป็นความชัดเจนขึ้นมาชั่วขณะ เสร็จแล้วเราก็ยังสังเกตว่าเอ้ยมันสดชื่นได้แค่ลมหายใจเดียวเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นพร่าเลือนอีกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นไม่แจ่มชัดอีก พอเราเห็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานะในที่สุดเนี่ยมันจะ รู้สึกว่ามีกำลังของความสดชื่นเนี่ยเข้ามามากขึ้นมากขึ้น แต่แน่นอนเนี่ยมันไม่ใช่สดชื่นทีเดียวเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแห้งเดี๋ยวมันก็กลายเป็นพร่าเลือนเดี๋ยวมันก็กลายเป็นไอ้ความรู้สึกพร่ามัวอีกนะ แต่พอเราทำไปทำไปเนี่ยยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งเหมือนกับไอ้ฉีดน้ำไล่เศษ ของที่มันขวางทางที่มันเป็นดินที่มันเป็นอะไรที่เป็นก้อนกรวดเนี่ยที่มันสกปรกที่มัน มาทำให้ทางไม่ชัดเจนเนี่ยนะ พอขับไล่ไปหมดแล้วทางมันก็เริ่มโล่งทางมันก็เริ่ม ปรากฏชัดว่าจะไปทิศไหนจะไปทางไหนเนี่ยตรงนี้นะ บอกให้สั้นๆง่ายๆเลยสังเกตดูตรงนี้นะครับเวลาที่ใจเราไม่ชัดเจนนะมีความพร่าเลือนดูตรงนั้นแหละ ยอมรับตามจริงว่าจิตของเรากำลังเป็นจิตแบบพร่าเลือน เมื่อหายใจเข้ายาวขึ้นจิตมันจะมีความใสขึ้นมีความกระจ่างชัดขึ้นแต่แค่ชั่ววูบเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นพร่าเลือนอีกดูแบบนั้นไปเรื่อยๆเห็นความไม่เที่ยงแล้วก็ในที่สุดจิตมันจะมีความใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นนะโอเคนะครับ
ค่ะอีกนิดนึงได้ไหมคะพี่ตุล
ครับ
มันจะมีเวลาที่โทสะขึ้นนะคะแล้วแบบคือจิตมันเหมือนจะหายใจไม่เข้าเลยอะค่ะแบบแล้วมันก็อึดอัดแล้วมันแข็งมาก
นั่นไงดีตรงนี้เห็นอย่างนั้นน่ะดีไม่ใช่ไม่ดีนะเห็นข้อดีของมันนะคือเราสามารถเห็นว่าณลมหายใจที่สั้นนะมันเป็นลมหายใจแห่งโทสะคือเรากลับทิศกลับทางกันนิดนึง คนปกติจะมองว่า เรามีโทสะเลยหายใจสั้นนะแต่พี่อยากให้มองเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางกลับหัวกลับหางเป็นว่าลมหายใจสั้นทำให้มีโทสะ พอเราสังเกตอย่างนี้เนี่ย มัน ต่อไปเนี่ยศูนย์กลางของสติศูนย์กลางของการรับรู้มันจะตั้งต้นมาจากลมหายใจเราจะสังเกตอยู่ว่าที่เกิดอารมณ์อะไรที่ไม่น่าพึงใจเนี่ยมันเกิดมาจากลมหายใจสั้นหรือลมหายใจยาวนะตอนที่มันมีอารมณ์ดีๆมันมีสตินะเราสังเกตว่ามันเป็นลมหายใจที่ยาวมากกว่าสั้นหรือเปล่าพอเราพบคำตอบพอเราพบความจริงตรงนี้เนี่ยนะ มันจะไม่ใช่ว่าเราจะไม่เกิดอารมณ์นะตรงข้ามเราจะเห็นอารมณ์มากขึ้นเพราะอารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปจ้องอารมณ์แบบที่มันหาทางออกไม่เจอนะมันหาจุดยืนหรือว่าจุดอ้างอิงไม่ได้เราจะมีลมหายใจเป็นเครื่องอ้างอิงเป็นตัวตั้งขึ้นมาเลยแบบที่พระพุทธเจ้าคะยั้นคะยอนักหนาให้ฝึกอานาปานสติก็เพราะอย่างนี้ให้เรามีศูนย์กลางของสติเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าออกเมื่อลมหายใจเข้าออกกำลังปรากฏโดยความเป็นอย่างไรนะแล้วเราสามารถโยงกันได้รีเลทกันได้กับอารมณ์ที่มันปรากฏณขณะนั้นนะอย่างเช่น ที่น้องพิรดีบอกว่าพอโกรธขึ้นมามากๆแล้วเห็นลมหายใจสั้นพอเราไปกลับหัวกลับหางนะบอกโอ้เราหายใจสั้นมันเลยมีพื้นที่ความโกรธได้มากเนี่ยแบบนี้มันมีประโยชน์มากนะแล้วต่อไปเนี่ยพอเราสังเกตอารมณ์เนี่ยแล้วมาจับดูความเชื่อมโยงกับลมหายใจเนี่ยเราจะพบว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างยิ่งเลยนะแล้วก็จะพบไอ้ความ แยกย่อยหลากหลายอ่ะอย่างเช่นลมหายใจสั้นก็มีหลายแบบนะ ลมหายใจสั้นในแบบที่กระชากหนักๆให้มันยิ่งตอกย้ำความโกรธก็มีหรือหายใจสั้นแบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ มีสติสตังหงอยๆอะไรแบบนี้ทำให้โกรธแล้วเนี่ยมันเป็นความโกรธแบบน้อยเนื้อต่ำใจมันเป็นความโกรธแบบที่ทำให้สเปะสปะไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเนี่ยมันเชื่อมโยงได้หมดเลยแล้วเห็นความแตกต่างของลมหายใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ได้ข้อสรุปในที่สุดว่าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันตั้งต้นจริงๆเนี่ยก็ปรุงแต่ง คือมันตัวของอารมณ์เนี่ยปรุงแต่งลมหายใจด้วยแต่ลมหายใจเนี่ยมันเป็นพื้นยืนของอารมณ์หนึ่งๆนะตรงนี้พอสังเกตได้เนี่ยมันก็จะเกิดสติเกิดปัญญามากขึ้นมากขึ้นนะครับโอเคครับคุณพิรดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อนุโมทนาครับ
ค่ะ